พ่อเจอกับตัวเองฝันเกี่ยวเพิ่นจักเที่ยบ่
เออ บ่บ่ฝันแปลกอยู่บ่
เพิ่นบ่นำไปหา
เพิ่นบ่นำไปหา เพิ่นก็คือบ่นำไปหา
อืม
อ่า <coughs>
หรือมันบ่แม่นไปตู้เพิ่นก็บ่แม่นดิ
บ่ทันได้อันนั้นเด้
ว่าให้เพิ่นก็บ่แม่นเพราะว่า
แม่น
บกพร่องอยู่กับเจ้าของเอง
จ้า
หรือว่าเพิ่นก็บ่แม่น
พ่อ
นี่มันบ่แม่นหรอก
ขออนุญาตเล่าความฝันใหม่นะครับ
ฮะ
ครับ
เออ
อยากฟัง
เอฟ ซี เพิ่งมาใหม่พ่อ
ครับ
ขึ้นมาไหมเราไหมเราไหม
อันเลขแม่นๆนะแม่ที่
เราไหม
พ่อไปจำศีลได้มา
งวดนี้มันออก เมื่อไหร่ออก
สี่สาม
สี่สาม
กับเก้าห้า
ที่สามก็หา
เก้าห้าเนี่ยงวดนี้แหละ ผู้หนึ่งอัน มาเขียนให้เขียนใส่นี่
อืม
อืม
เขียนสองสี่สาม
อืม
งวดที่แล้วบอกพ่อ
คู่คู่กันงวดบางนึงอ่ะงวดบางนึงแล้วว่านั่นแหละ
โอ
อ๋องวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
้
แล้วกับผู้หนึ่งฝันว่า ฝันฝันสองเที่ยววันนี้เรา
ครับ
ฝันว่าได้ไปหาเอี้ยเอี้ยแล้วตายแล้ว
ครับ
เขาเอี้ยเอาเงินให้สามเหรียญ
ครับ
เอานี่ให้กับมือนี่กำเอาแล้วว่า
สาม
อ่า
สามกับสามเลยนะ
ตีแล้วตีถึงแล้วหัน
ครับ
หาเก้าเก้าหาคือเก้า
อืม
เพื่อจะตีกันผู้ยิ่งเป็นสี่ตีสี่สามก็ได้เพราะว่ามันสามเหรียญแล้วเป็นบ่
อืม
นั่นแหละตีได้เบิด
ก็เลยที่มาของสี่สาม
อืม นั่นแหละที่มาของมันสามก็แล้วมาออกงูเพิ่นอีก
ครับ
สอง สี่สามอันนี้
โอ้
ปาด
เลขออกบนมือเลย
สองสี่สามซื้อบ่บ่ปูว่าเอิ้นตะปูวะบ่ว่าซั่นไปซื้อตัวใหม่เพิ่น
โอ
อืม
้
ไปซื้อตัวใหม่หยังเลขที่เอาเอาเอาทูบนี่ไปจุดจุดก้อนซั่นนี่เลยมาฝันที่หลังซั่นนี่เป็นนักตัวพุ่นบาดนี้ตัวนี้เพิ่นบ่ซื้อลืม
อืม ครับ
อืม
อืม
เขียนไว้ยังดีบ่ซื้อจักคน บ่ได้ลืมได้แต่งวดก่อนแล้วได้มันยังอบ งวดนี้แล้วฝันเด้อจ้อๆนี่ฝันบ่หลาย
ครับอ่า
อ่าอ่าพ่อ
บ่แม่นความฝันพ่อ
งวดนี้บ่แม่นความฝัน
คือเพิ่นฝัน
พอคำเด้อ
เพิ่นฝัน
เพิ่นฝัน
เพิ่นฝันเพิ่นเล่าสู่ฟัง
ครับครับครับ
อืม
พอดีนอนอยู่นำกันเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นว่า เย้ยเพิ่นผู้เก่านี่ละ
ครับ
อืม
เอาเงินให้แต่ว่าเอาไว้ข้างๆเพิ่นอวยข้างสิเอาเงินใบสองร้อยไว้นี่
ครับ
สองร้อยสองร้อย แล้วก็จับเอาสองร้อยแค่นั้นล่ะ
เงินสองร้อย
ให้อีกแล้วนี่เงินสองร้อยกูให้มึงเอาเอาไปซะ งวดนี้เพิ่นมานำมาบอกอีกแล้ว
เพิ่นให้สองร้อย
อืม
ให้สองร้อยบาทเงินผู้เก่านั่นละ
ให้สองร้อย
มันมีดอกเก้า
ผู้เก่า
เย่ผู้เก่านั่นละ
ติดมันมีเก้าติด
ใหญ่ผู้เก่า
เย่เล่าน่ะ
ตัว
อืม
ให้สองร้อยบอกพ่อ
ให้สองร้อยตีเอาบาทนี่ผู้ใดสิตี
โอ
เพิ่นตี
ก็นี่ยังตี้บ่ทันถือนี่นี่
เพิ่นตีว่าจั่งใดผู้ฝันน่ะ
คันเพิ่นตีเตี้ย
จ้า
เพิ่นว่า เพิ่นตีนี่เงินสองร้อยเพิ่นก็ตีจังไดเงินสองร้อยก็ตีสอง
สองศูนย์
ตีสองศูนย์
สองสี่
เอา
เพราะผู้หญิงเป็นสี่เด้
อืม
เอาเอา
อ๋อพวกพวก้เงินมา
โอ
สองเก้าละ
ให้ผู้ยิ่ง
ผู้หญิงนี่ผู้หญิงมันสิตีได้หลายอย่างคือเราเป็นผู้เฒ่านี่เราเป็นผู้หญิงเห็นบ่
ผู้หญิงผู้เฒ่า
ครับ
ผู้หญิงเลยตีเป็นผู้เฒ่านี่ตีสองเก้าก็ได้สองสี่ก็ได้
ครับ
ครับ
อ่านะ
ครับครับเพิ่นตีจั่งซั้น
ตีผู้เฒ่าเป็นเก้านะนี่คันน้ำผู้หญิงก็เลยเอิ้นสีบาดนี้
อืม
ครับ
อืม
บ่
ให้
อันน่ะ
ให้ท่านผู้ชมตีเอาไปนำเนาะครับเนาะ
อ่าให้ท่านผู้ชมเขาเจ้าตีไปเอา
ตอนแรกผมเข้าใจว่าพ่อจะตีสองศูนย์
อายุแล้วเด็อายุผู้มาเข้าฝันผู้ใหญ่
โอ้เจ็ด เออเนาะเจ็ดกว่านี่ล่ะ
เอาแนวเขียนมาขึ้น
อม เนี่ยไม่ได้ถามแล้วเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าไปจังซี่ผมไม่ได้ถามตัวแล้ว
อ๋อพ่อตีเป็นสองสี่กับสองเก้า
สองสี่สองเก้า
สองศูนย์เนี่ย
แล้วก็เพิ่นเพิ่นตีให้ดินี่
ครับ
อืม
ผู้เพิ่นฝันแล้วมาตีอีกตัวที่สามคู่ที่สามสิบเอ็ดเท่านั้น
ครับ อืม
แล้วตีสิบเอ็ด
จากเงินสองร้อยเนี่ย
ฮะ
จากเงินสองร้อยนี่มีมีสามคู่เท่านั้นตีให้
สามารถตีไปได้ขนาดนั้น โอ
สียั
้
เพิ่นตีให้
งไงพ่อ
ผมละงงเลยทีนี้
เงินจักบาทก็พ่อ
นะ บ่
แต่ว่าสองศูนย์เพิ่นบ่ตีเห็นบ่พ่อ
บ่ตีสอง
เออ งงเลย
อืม
ผู้ฝันมันบ่ตีให้เด้บ่แม่นเฮาตีเองดิ
เพิ่นบ่ตีให้ เฮาก็ต้องเอาตามเพิ่นเพราะว่า
เอาตามเขาเจ้าฝันมาดิเฮาสิไปเรียกจากเพิ่นนี่คือยังเฮาเก่งโพดบ่แม่น
เออแมนอยู่พ่อ
อ่า
เออ
เพราะว่าเอ้าเพิ่นฝันมาจังซั่นเด้เพิ่นก็ตีให้งวดก่อนเพิ่นก็ตีให้บ่ได้ถามเพิ่นซ้ำ
ครับ
เป๊ะเลย
เพิ่นก็ตีห้าเก้าเก้าห้าเพิ่นก็เขียนไว้พร้อมอืม
โอ้
เพิ่นตีตามลัทธิของเพิ่นเนาะ
เพิ่นตีตามลัทธิของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีโชคมันต่อ
ครับ
พ่อ
ไปเอา
ครับเพิ่น
ตัวใด
ตามคน
ทองคำ
ก่อนแน่พ่อ
มีโชค ฮะ
ย้ำอีกแน่แล้วตีว่าจังได
ตีเราตี
จ้า
สองสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
สองสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
มีสามคู่เท่านั้นล่ะเลข
แกถูกมาบ่อยไหมนะพ่อ
ถูกหมดก้อนๆก็ถือเก้าศูนย์เราถือเนี่ยน่ะ
โอ้
ว่า
โอ้เราแจกเงินมาให้อยู่นี่ได้ใส่เงินน้ำเล่าดีแล้ว
จนได้แจกเงินเต
ถูกจนได้แจกเงินเลยบอกพ่อ
เออเราแจกเงินความนี่น่ะ
ปะโท
ปาด
แจกเลย
จักงวดติดแล้วครับนี่
เออ
สามงวดแล้วต้องเข้ามาเนี่ย
ปาด
สามงวดติด
ว่าตั้งงวดเก้าศูนย์มานี่นี่นี่งวดโอ้สองงวดไหมฮะนี่งวดที่สามนี่เออลืมเออสองงวด
อันนี้งวดที่สาม
อืม
สองงวดติดแล้ว
ถูก
สองงวด
ถูกจนได้แจกเงิน
อืมเว้ยเราแจกเงิน
ปาโต
อันเราเดเงินมาให้เอาเงินอีหยังอ่ะเรียกตัวว่าสันเราว่า
ว้าว
เราก็อยู่น้ำกันก็ยังโมโหเนาะ
ครับ
ถือจนได้แจกเงิน
เออเราแจกอย่างเดียวล่ะ
แจกอย่างเดียวเลย
เราสิถืออยู่ยังงวดสิมาเนี่ยเฮาสิเรายังสิได้หลายคันคัน
แม่นบ่พ่อ อืม
คันอันเลขธูปบ่มากวนเรา
ครับ
ครับ
บาดนี้บอกว่าอย่าเอาไปแล้วเลขธูปของผู้ใดก็ไปอย่าไปจุดว่าซั่นเอาหนีว่าซั่น
ครับ
อา
เพราะว่าเราเนี่ยแม่นอยู่แล้วเนาะ
เออเพราะว่าเราฝันแม่นอยู่แล้วเอี้ยเรามาบอกเองเลยเอี้ยเรามาบอกนี่
อืม
สองสี่สองเก้าสอง
งวดนี้
อันนี้
หก
สองสี่สองเก้าสองสองโอ้หนึ่งหนึ่งเท่านั้นแหละ
คือเอี้ยนี่เพิ่นเพิ่นตายไปแล้วแม่นบ่ครับเอี้ย
หนึ่งหนึ่ง
ตายแล้วมันตายแล้ว
ตายไปแล้วคล้ายๆกับเพิ่น
งวดก้อนได้กำเอาแล้วว่าสามเหรียญนั่น
ครับ
เงินให้สามเหรียญนั่นกำเอาเอากับมือเอี้ย
อืม
งวดนี้มันแข้งคางเอาเงินใบสใบร้อยนี่สองใบนี่ว่างไว้ข้าง
สองใบมาให้
อืม
ครับ
เออเอาซะได้เงินนะว่าซั่นเนี่ยกูให้มึงสองร้อยเนี่ย
เอี้ยผู้เก่า
ถือกบาทใดแจกเงินบาทนั่นบ่
ใหญ่ผู้เก่าผู้เก่านั่นละ
ผู้เข้าติดกับเลขตัวเก่านะ
พ่อ ถือเจ๊ใดเขาแจกเงินเลยบ่
ไว้เราได้มาแจกฮอดพระปะมือนั้นเราแจกฮอดพระ
โอ้ แจกฮอดพระ
แจกฮอดพระ
ได้แจก
แจกฮอดพระ
บาทนี่ว่ามันธรรมดา
ถือหลายเนาะ
มันธรรมดาแล้วแจกฮอดพระ
เอาเป็น
โอ้
อันนี้เฮาสิว่าเลขผีบอกก็ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
แนวทางเด้อพี่น้อง
โอ้ก็ซ้ำปูอยู่
มันมันติด
ถือจนได้แจกเงินว่าสั่นป้า
หั่นล่ะบอก ปูปูเพิ่น
ติดตัวเก่านี่ติดตัวเก่าคือ
ขอยสะอ่อนแท้
พ่อเพิ่นมักตัวใดครับ
ที่ คือมีสี่
ฮะ
เพิ่นมักตัวใดครับ
ตัวเพิ่นมัก
ว่าเพิ่นมักนี่
สี่ติดเก้า
ครับ
มักติดเก้าเด้
เก้ากับสองเก้าเก้าสองน่ะ
มักติดเก้าเก้านี่มันบ่หนีเด้เด็กมันสิมา
แต่ว่านี่
เข้าบ่หนีแม่น
อีกเก้า
เก้าเลขเก้าหนี
บ่ครับ
บ่หนีเก้า
ก็เลขตัวเก้ามันมา
เก้าสิมาอีกบ่พ่อ
โอ้นี่เด้คุณพ่อเราเฮ็ดนี่เก่ามันบ่หนีว่าซั่น
เก้ามัน
ถ้าว่าเก้าบ่หนี แต่มันติดกันกันเก้าบ่หนีกับสี่สี่ก็สิมามันก็สิมากับสองสี่ของเจ้าคือว่านี่
อันที่มาเป็นสองสี่แม่นบ่ครับ
สีนี่
แม่นครับ
เก้ากับมาสี่กับมานี่สี่นี่สี่นี่มันใจก็เก้ามันเอาไว้ว่าเพิ่นสี่นี่มันใจก็เก้างวดนี่
สี่สี่นี่มั่นใจกว่าเก่าแม่นบ่ครับงวดนี้
อ่ามันมันใจก็เก้า
กันพูด
เก้ายังบ่มั่นใจปานใด
สองสี่ป่ะพ่อ
แม่นกันพูดถึงว่ากันย้ายไปปุ๊บ
เออ คันพูดถึงนี่นี่
เอาทั้งสองสีสองเก่านะครับ
เออสองสี่สอง
อ่า
แม่น
เก้า
นี่ ผมคิดอยู่นี่ว่ากันมันแม่น
เพราะว่าสี่นี่มาเต็มเต็มงวดนี้
ตัวที่เบ็ดนี่
ครับผม
เออแม่นแม่นขายให้ตัวเดียวก็สิซื้อเงินเอาไป
ตัวที่เบ็ดนี่
อืม
สี่เนี่ยอ่า
เออ
ซื้อเลย
สิเล่น
สี่เนี่ย
เออออกมาเป๊ะรถเนี่ย
โอ
เล่นตัวเท่าใดพ่อ้
เล่น
ตัวละแสนปะ
มาขายให้รถตัวละเท่าไรก็สิซื้อเอาเนี่ย
ตัว
ตัวละแสน
อ่ะพ่อ
สี่เนี่ย
บ่
งวดนี้ตัวละแสนปะ
ตัวเดียวนี่เนี่ย
ตัวละแสนเลยปะ
เอาตัวเดียวเลยบ่พ่อ
เออตัวเดียวแสนเก่า
ว้า
เออ
บ่ธรรมดา
อีหลี
ธรรมดาเด้
โอ
อ
เรียนไหมเนี่ย้
เพราะว่าเลข
พ่อพ่อเราบอกว่าเดี๋ยวเรามักสี่แห้ง
คันคันคันละ
อืมสี่นี่มันมาอยู่แล้ว
สี่ตัวละแสน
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 ตัวละแสนรถสี่นี่
โอ้
ตัวเดียวเลยเหรอสี่นี่
สี่ตัวละแสนเลยบอกพ่อ
คันละสี่สิบเอ็ดนี่
อืมเอามาเอาใส่รถสี่นี่
ว่าตายสี่สิบเอ็ดมันศูนย์ศูนย์มัน
เออ
เอาเป็นเลขวิ่งบ่พ่อวิ่งสี่เลยบ่
กลายเป็นหนึ่งได้เด็กคูณหนึ่ง แม่น
อันนั้นเป็นเลขคันตัวเดียวก็วิ่งแล้วตัวเดียวเออวิ่งแล้ว
วิ่งรถเนาะ วิ่งสี่ตัวละ
เออ
วิ่งสี่ตัวเดียวตัวละแสนเนี่ย
แสน
เออ
อืม
วิ่งวิ่งสี่นี่
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
สี่หนึ่งสี่สอง นี่ฮอดเท่านั้นออกเป๊ะเลยนี่
คักคักๆเลยพอเฮามา
เอาพี่น้องเอฟซีก็ฟัง
มึงมักสี่สามคือ
แห้ง
ไว้นำเด้อครับคุณพ่อเรามัก
เก่าบ่ <laughs> ข้ามไปสั่น
เออ
สี่
บ่มักกันบ่
โอ้เออ
บ่มักสี่สามมันออกแล้วมันบ่
มันก็มีเขียนนี่ของเราเรียกเราที่
เออ
ข้ามไป
ขึ้นไว้
เป็นแนวทางเด้อ
เออ
เอาสี่ตัวเดียวแม่น
พ่อ
สี่สี่ไปสี่ห้าไปซั่นตัว
บ่พ่อ ครับ
ก็เป็นสองนี่ก็ก็เป็นศูนย์
เออ
เพราะว่า
แต่พอ
นี่มันก็เป็นสิบเอ็ดได้
เอาเอาสี่เป็น
มั่นใจคักคัก
เพราะศูนย์
หลักเอาเด้
ว่าแน่
เป็นสิบเอ็ดก็ได้เห็นบ่พ่อ
ครับผม
แม่นเป็นสิบเอ็ดก็ได้ไป
เอา สิบเอ็ดเขาเจ้าก็ตีให้แล้วเด้
ครับสิบเอ็ดเพิ่น
ก็ต้องตีสิบเอ็ดได้
สองเก้า
ตีมาให้มาแล้ว
สองเก้าสองสี่เขาเจ้าตีให้แล้วสิบเอ็ดเขาเจ้ายังนำมาอีก
สุดยอดสุดยอด
นี่
เออ
เลขเข้างวดนี้
เห็นบ่
ถ้าว่าศูนย์ศูนย์ถ้าว่าเป็นศูนย์
ผู้เขาเจ้าฝันเด้อ
คักเลย
ศูนย์เป็นสิบเอ็ดนี่
ผู้เขาเจ้าฝันเด้อ
เดี๋ยวนี้
ครับผม
กันตามแนวแนวแนว
ผู้เขาเจ้าฝันเนี่ยเขาเจ้า
อืมไม่ไม่ใช่ของ
ฟังของเราแปล
ตีให้เลย
พ่อเนาะ
มาเนี่ย
ครับ
ของของเขา
ของเขา
นิ้วกระดาษแผ่น
แต่ถูกมาแล้วเนี่ยสองงวด
ถูกมาแล้วเราถูกมาสองงวดแล้วเด้อ
อืมเดี๋ยว
พ่อพ่อบังดูแมนแมนทางสั้นบ่ครับ
โอ
อันนี้ถูกไหมครับพ่อ
้
พ่อเล่นตัวละจักบาท
ไหนมาโชว์หน่อยดิพ่อมาโชว์ดู
เออให้ให้พ่อเราโซ่ให้
ตัวละแสนก็เอา
ตัว
เบิ่งบาด
ติพ่อ
ละแสนมาแล้วนี่โอ้
โอ้
พ่อ
พ่อสิเอาตัวละแสนเลย มันจังได้หลายบ่พ่อ
แต่ว่า
พ่อเอามาโชว์
แต่ไม่ใช่
ถูกต้องบ่พ่อช่วยพี่น้องเพิ่นเบิ่งในบาดนี่
หน่อยดูพ่อ เออ
อืม
พ่อเอา
หันนังสี่พ่อ
เดี๋ยวเด้อ
เอา ตรงไหนพ่อ
หันนังสี่พ่อ
เอาเอาลงนิดนึงพ่อเออ
เอาลงนิดนึงเออ
อันนี้แม่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องที่หามุมเอาบาดนี่
เอา
อืม
แต่ไม่ใช่ของพ่ออันนี้
บอกของคนอื่น
ของคนอื่นจังหมานเนาะพ่อเนาะ
ผู้เขาเจ้าเคยถือ
เออ เขาเจ้าเคยถือเด้
มันก็จะเอาไปฟัง
เจ้าเคยถือ
เขาเจ้า
อย่ามาแปลเบิ่งด้วยกัน
เขาเจ้าโศกเด้
อืม
เอาโศกน้ำเขาเจ้ามันเอาไป
เขาเจ้า
ครับผม
เอาโชคน้ำเพิ่นผู้เพิ่นฝันแม่นเนาะพ่อเนาะ
ผู้เพิ่นฝันแม่น ว่าเพิ่นเว้าบ่อยากเว้าไปหลายดอก มันหลายหลายงวดแล้ว
เออ เออ
ถ้าเพิ่นได้บ่เว้าไปหลายเอาซ้ำนั่นล่ะ
ไม่ใช่ไปสิบงวดแล้วป่ะพ่อ
พูดแล้ว
บ่บ่ถึงบ่ถึง
อ๋อบ่ถึง
ปาดคักคัก
สำหรับพ่อมัก
มางวดที่แล้วเบิ่งเด้เนาะ
พ่อมักสองสี่
อืม
แตกซะแตกไส้
อืมพ่อจับไปนิ่งๆให้จักหน่อยนะครับ
แม่นจนเข้าโรงพยาบาลเลยบอกพ่อ
เอออยู่โรงพยาบาล
ไปนอนจักมือนอนจักมือ
นอนมื้อหนึง
แม่น
เด้
เออ
อยู่ของโรงพยาบาลดิ
อืม
ลองมึงตัว
โอ้
บัดนี้พ่อมักน้ำเพิ่นตัวใดที่มักที่สุดครับอยู่นี่
มักสี่วะ
มักสี่กับสองสี่ทน
สี่กับสอง
มักมัก
ตัวน่ะเนาะ
สี่เนี่ย
โอ
ที่กับติดสองที่
เออมักสี่
้
วิ่งสี่ตัวละแสน
เออ
วิ่งสี่ตัวละแสน
วิ่งสี่ตัวละ
คักอีหลีคัก
โอ้คัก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 
เขาเจ้าไปเฮ็ดอันหอให้ปูเขาเจ้าก็ถือคือกันอยู่หั่นละมือเดียวกันนั่นละ
บ้า โอ้
เออ
เดี๋ยวให้นี่เพิ่นก็ให้ดอก
เงินเหรียญหาว่างอยู่เขาเจ้าเอาขึ้นมา มันมีหมายเลขอยู่พ่อสอมัน เขาเจ้าก็ถืออยู่ขนาดหันก็ได้
อ่า โอ้
ปู